กล่องเดียวครั้งเดียวมีอยู่จริงในเกม PUBG MOBILE ครับทุกคนเรื่องมีอยู่ว่าครับชุดมัมมี่น้ำแข็งเนี่ยได้เข้าเกม PUBG MOBILE มาและในเซตของเขาเนี่ยจะมีเครื่องร่อนน้ำแข็งอยู่ตัวผมเองนะครับไม่ได้ตั้งใจอยากจะได้มันหรอกครับแต่ว่าพอผมสุ่มเพียงครั้งเดียวผมก็ได้แบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนั่นเองครับวันนี้เป็นวันแรกที่ชุดนี้กลับเข้ามานั่นเองนะครับ ก่อนจะเริ่มไปทำใจก่อนไปสักหนึ่งกล่องเบาๆ What อะไรอะอะไรวะน่ะคืออะไรเครื่องร่อนเหรอ เฮ้ยสามสิบ ยู ซี ได้เครื่องร่อนมาอันแรกครับทุกคนนี่ระดับสีแดงครับ โอ้ถ้า combo กับมัมมี่มัมมี่จะนอนลงมาครับนอนลงน้ำแข็งมาโอ้โหแค่เริ่มมาก็เป็นลางอะไรชิบหายเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับขนาดตัวผมเองนะครับที่ดวงเกลือมากๆเนี่ยยังจุ่มครั้งเดียวได้เลยคุณนะครับรีบเข้าเกมตอนนี้ครับแล้วไปกดจุ่มวันละสามสิบ ยู ซี ดูอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับที่ได้แบบผมณตอนนี้นั่นเองและถ้าเกิดใครนะครับยังไม่มี ยู ซี เอาไปจุ่มนะครับก็ขอแนะนำเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming เลยนะครับเพจนี้รับรองว่าได้ ยู ซี จริงได้เยอะจริงการันตีจาก ไอ ดี ของผมเลยเติมทุกแพทเติมทุกกล่องเลยนั่นเองครับ